สวัสดีครับผมรัตพลปัญญาเสนนะครับเป็นเจ้าของกิจการร้านบ้าโชห่วยนะครับร้านบ้าโชห่วยนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลท่าขุนรามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ประเภทนะฮะสินค้าที่ขายนะครับตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของไก่สดนะครับหมูสดนะครับแล้วก็จำพวกลูกชิ้นนะครับแล้วก็ อาหารทะเลแช่แข็งครับครับก็นะฮะร้านของเรานะครับก็ได้เข้าร่วมนะครับในส่วนของโครงการแอป True Smart Merchant นะครับก็นะครับ สามารถนะครับรับชำระเงินนะครับ ผ่านแอปตัว True Money Wallet นะครับได้เลยนะครับแล้วก็ยังมี สินค้าภายในร้านมากมายนะครับให้ลูกค้าเลือกซื้อเลือกนะครับเอาไปบริโภคนะครับแล้วก็แอปตัวนี้นะครับสามารถชำระเงินนะครับจ่าย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรนะครับก็สามารถจ่ายผ่านตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็นะครับเรายังมีสิทธิพิเศษนะครับสำหรับการที่เป็นร้าน True Smart Merchant True ก็ให้ในส่วนของการติดเน็ตนะครับอินเทอร์เน็ต True Online ฟรีนะครับใช้งานฟรี1 ปีเลยนะครับแล้วก็ในตัวของแอป True Money Wallet ตัวนี้นะครับก็ให้ความสะดวกสบายของทางร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการ จ่ายนะครับค่าบัตรเครดิตนะครับหรือว่าค่าน้ำค่าไฟนะครับวันนี้ก็ไม่ต้องออกไปชำระถึงข้างนอกแล้วนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของซิมคนละครึ่งนะครับจากทาง True Move H นะครับวันนี้ก็ ขายปุ๊บนะครับก็มีกำไรนะครับ19 บาททันทีแล้วก็สามารถนะครับเติมเงินให้กับลูกค้าเราก็มีกำไรจากการเติมเงินอีกต่อด้วยนะครับ ก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับกับร้านมาโชห่วยนะครับแล้วก็โครงการดีๆนะครับจากทางซิมคนละครึ่งนะครับจากทาง TrueMove เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งของก่อนนะครับ วันนี้ซื้อซิมคนละครึ่งนะครับก็สามารถครับรับเงินคืนจากแอป True Money Wallet ก็สามารถนำกลับมาซื้อของที่ร้านบ้านไก่สดได้เลย